สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยว่าเจ็บอยู่เล่นได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นเนี่ยผมเล่นกล้ามมานะครับอาการเจ็บมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ผมขอแบ่งสั้นๆคร่าวๆนะครับที่2รูปแบบที่ผมเคยเจอบ่อยๆนั่นเองอย่างแรกนี่ก็คือเจ็บแบบดอมนะครับไม่ใช่ดอมินิกใน Fast 8ที่โดนระเบิดใส่นะครับ ดอมในที่นี้นะครับมันก็คืออาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะครับอาการที่เราล้าจากการที่เราฝึกมาเมื่อวานเพื่อนๆหลายคนที่เคยเข้าฟิตเนสเนี่ยแล้วเพิ่งเล่นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งออกไปวิ่งครั้งแรกมันก็จะรู้สึกปวดๆเมื่อยๆนะครับซึ่งอาการปวดแบบนี้มันก็จะมาพร้อมกันทั้งสองข้างงงไหม ร่างกายเรามันขนานกันนะครับผมมีแขนสองข้างเล่นแขนก็จะปวดพร้อมกันถ้าคุณปวดข้างใดข้างหนึ่งนะครับพิเศษกว่าอีกข้างหนึ่งโดยรู้สึกแบบแปลกๆเนี่ยอันนี้คุณข้ามไปข้อ2ได้เลยโดยอาการปวดแบบแรกเนี่ยปวดแบบดอมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมผมตอบได้เลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับอาการของคุณครับถ้าคุณปวดแบบโคตรของโคตรมากนะครับอย่างเช่นวันนั้นคุณเล่นขามานะครับหรือว่าสควอตมานั่นเองเดินนะครับสภาพแม่งยังกระปูนะครับแบบสภาพผมตอนนี้เลยนะครับก็แนะนำนะครับร่างกายเรามีต้องมากมายหลายส่วนนะครับไม่จำเป็นต้องฝึกมัดซ้ำๆหรือมัดที่เราชอบก็ได้ผมเชื่อนะครับว่าใครหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยฝึกขาซ้ำๆกันหรอกส่วนมากจะเป็นไม่อกก็ไหล่ไม่ก็หน้าแขนนะครับก็ฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับกล้ามเนื้อเนี่ยมันควรจะให้พักนะครับประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำแนะนำนะครับให้คุณไปฝึกกล้ามเนื้อส่วนอื่นนะครับมีมากมายก่ายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนอกหลังไหล่นะครับฝึกให้มันไม่ซ้ำกันก็พออย่างเช่นคุณฝึกอกมานะครับอกคุณระบมช้ำที่หายไว้วอดพรุ่งนี้คุณก็ไปฝึกมัดคู่ขนานก็ได้อาจจะเป็นมัดหลังก็ได้ซึ่งใช้แรงดึงนะครับหลังแขนที่เราใช้แรงผลักเราก็ไม่ใช้นะครับพอเราใช้แรงดึงมันก็ ไม่เกิดผลกระทบอะไรก็แนะนำให้ไปฝึกมัดอื่นได้เลยนะครับ แล้วมารูปแบบที่2นะครับก็คือการเจ็บแบบจอยหรือเจ็บข้างใดข้างหนึ่งนะครับการที่คุณเจ็บข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยรู้สึกผิดนะครับเวลาคุณเล่น bench press แล้วอยู่ดีๆไปเจ็บไหล่นะครับหรือว่าคุณเล่นหลังนะครับ deadlift นะครับแล้วคุณปวดจุดใดจุดหนึ่งหรือรู้สึกแปลกๆนะครับอาการเจ็บส่วนมากจะมาในรูปแบบข้างเดียวหรือว่าจุดจุดเดียวสมมุติแบบอาการของผมนะครับก็คือปวดไหล่หลังใช่ไหมครับผมเล่นเนี่ยน้ำหนักนะครับแทบจะเล่นได้น้อยมากๆเลยนะครับเหลือ 40% นะครับเนื่องจากเจ็บนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เล่นตามจำนวน 40% นั่นเลยเราก็เล่น4เซตเหมือนเดิมแต่เรายังมีแรงเหลือใช่ไหมครับเอาแรงที่เหลือนะไปเพิ่มเซตท่าอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น lateral side นะครับมันไม่ได้ตายตัวนะครับในตำราเขียนว่าต้องเล่น4เซตพอดีเป๊ะท่านี้4เซตพอดีเป๊ะนะครับเราเพิ่มมาเป็น6เซตก็ได้เพราะว่าเราเอาแรงจากท่าที่เราเจ็บมาใส่นั่นเองนะครับผมเจ็บมาเกือบจะทุกรูปแบบนะครับแม่งขับรถไปทำงานที่ศรีพันวานะครับรถแท็กซี่นะครับปาดแดกหัวรถผมไปนะครับเข่าเนี่ยกระแทกกับที่แรกที่พื้นนะครับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขาแม่งแทบ จะงออย่างเงี้ย งอเงี้ยงอสุดไม่ได้นะครับ squat เนี่ยผู้หญิงข้างๆนะครับ squat หนักกว่านะครับทุกวันนี้ก็ฝึกกับพี่เนนะครับพยายามค่อยๆ squat มานะครับอายผู้หญิงข้างๆนะครับ squat หนักกับเรานะครับทุกวันนี้นะครับกล้ามเนื้อมันพัฒนามันซ่อมแซมนะครับก็กลับมาในรูปแบบเดิมยกได้หนักกว่าเดิมส่วนอาการเจ็บเนี่ยผมขอฝากบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าการที่เราเล่น weight training เนี่ยมันไม่มีการที่เราเล่นโดยการปลอดภัย 100% มาขายฝันคุณหรอกครับแม้แต่คนที่ฝึกซ้อมปิงปองนะครับตีไปตีมานะครับ แรงกระแทกแค่นี้ นะครับลูกปิงปองนะครับข้อมือยังเคล็ดกันได้เล่นบาสนิ้วยังซ้นกันได้นะครับเล่นบอลขาเท้ายังแพงกันได้นะครับอันนี้เราแบกน้ำหนักกันมากกว่าน้ำหนักตัว 2-3 เท่านะครับมันก็มีอาการเจ็บอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นโปรหรือมือใหม่นะครับอย่างผมเองเนี่ยแม่งโชกโชนนะครับ100 กว่ารูปแบบนะครับ เหี้ยภูมิใจชิบหายเลยก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังนะครับถ้ามีอาการเจ็บนะครับเราก็แค่ ไปเติมท่าอื่นนะครับเพิ่มเซตขึ้นแล้วเล่นท่านั้นเบาๆค่อยๆปรับเอานะครับแล้วสักวันหนึ่งเราก็หายเจ็บแน่นอนนะครับอย่าคิดมากมันเป็นเรื่องปกติ no pain no brain นะครับแบบกูนี่เองไม่ใช่นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะแบ่งปันประสบการณ์อุบัติเหตุหรือว่าเล่นเวทอะไรมาแล้วฟื้นฟูมาได้หรือฟื้นฟูไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวมาแชร์ความช้ำโปเตโต้กันนะครับ เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยก็เจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ